ขี่รอกสไนเปอร์นะครับหมานเหมือนเดิมนะครับวันดีครับนี่ สวยอืม นะครับ มาแล้วมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว อือ มามาครับ อืออ้วนดีครับหนัก ครับ ขี่รอกสไนเปอร์นะครับหมานเหมือนเดิมนะครับ รอยหาง น้ำหนักดีครับ ปลาอ้วนนี่ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับพลาดเลย ตัวอ้วนครับ อ้วนดีครับนี่ สวยสองตัวนะครับนี่
เออปันป่าตัวหนึ่ง
สองสามตัว
เออ ปันป่าจากตัวหนึง
เอาครับพี่เบาเลย
เอาตัวเดียวกับพ่อจักบาทล่ะ
เอาว่าเป็นยังนะครับไปกินแล้วครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ให้มันมัน
ครับ
นี่นี่แต่ผักแค่เพิ่นมาซื้อผักแค่เพิ่นท่านได้ออกเวรเนี่ย ท่านได้ออกเวรที่กาวาเบนอยู่หมู่บ้าน
<laughs> ครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆเลย นี่ครับ ตัวอีกแล้วครับ ต้องกลับไปทำความสะอาดรอกแล้วตัวนี้ เหมือนมันจะฝืดๆหน่อย ติดกำแพงดังเพี้ยเลยครับไม่โดนปลา ดูลูกดอกครับเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนก่อนครับ เจอลูกดอกหัวแข็งครับ ครับเอามันติดกำแพงหมดละซัดดังเดี๋ยว ก็ถือครับ เป็นจังได้ หัว เหมือนเดิมครับ หัวไม่บินครับ อืมโดนครับ ทันเฉยเลย เห็นถอยหลังถอยหลังแล้ว อือหือ เข้าอย่างนี้เลยครับหลอกหัวแข็งครับ ไม่โดนครับ ยังแหลมเหมือนเดิมครับนี่ ใช้ได้ครับ นะครับโดนแล้ว โอ้โหแรงเยอะครับ ตัวเล็กแต่แรงเยอะ ครับ สวยครับ จับไม่ถนัดครับตัดต่อกัน อืม หงายท้องเลยครับ หงายท้องนะครับจุดนี้หงายท้องเลย นู่นครับนู่น เรียบร้อยครับ ขึ้นตัวหน้าต่อตาเลยครับนี่ ตรงใบไม้นี่ ครับ โอเคอยู่ พอได้ทอดครับ ครับก็ตัวนี้ก็เป็นการ์ดป้องกันมือนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แบบถุงมือ ใช้ฝึกยิงลูกเหล็กได้นะครับลูกเหล็กแปดมิลได้